แก้มือแก้มือครั้งนี้รีเบลเว้ย
ตอนนี้มี47คน tekxnine มึงอยู่ไหนเนี่ย
47 คนอยู่กลางห้องแมน
แล้วรู้แล้วรู้แล้ว แอคอะไรวะแอคอาร์สมาร์ทด็อก
ครั้งนี้กูต้องมีสมาธิหน่อย ครั้งที่แล้วกูโดนไอ้นั่นกวนส้นตีนอะไรกูตายเลย
มึงอยู่มึงจะเข้าห้องไหน
เข้าซ้ายสุดเลย
โอเค
เฮ้ยอย่าตีกันอย่าตีกัน
มึงคิดว่าจะมีใครไหมเข้ามาเล่นเกมนี้เป็นรอบที่3ป่ะ
นั่นสิมันอยู่ตรงนี้หมดเลยเสี่ยงตายมากเลยแมนอย่าชนกันนะเว้ย โอ้โห เอา แมน ล็อกอินล็อกอินล็อกอิน แมนรอดไหมแมน
โอ้
เฮ้ยมึงโดนยิงเหรอ โอ้ อ้าวมึงโดน
ไอ้นายกูแบกคนมาด้วย
เฮ้ยคนดีจัด
มึงดูท่าแบกกูดิ
ไหนอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยแมนแข็งแรงเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนต้องตีคนต้องตี
ไอ้กูเดินหลบ
อ้าวไอสัตว์นี่
เอาไปเอาไป
โอ้ย
ใช้ก่อนเลย ไอ้นายมึงก็ drop bandage ให้เพื่อนอ่ะ
<laughs>
ตลกเหรอ ตลกเลยโอ้ยนายเราต้องทำหน้าที่เราเป็น medic นะเว้ย
ไม่กูเป็นเพื่อรักษาตัวเอง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแต่ละคนนั่งไฟกันอีกแล้ว
มึงก็รู้แมนไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป เอาเฮ้ย
นี่ไงโอ้นี่ไงนี่ไง
โอ้ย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  7K นี่ไงได้ถ่ายแล้วมาขอรอหน่อย background กูเห็นคนปิวไหนดูซิกูจะได้อะไร
โอ้ยจะผลักกันสิ
แมนขอให้มึงได้สามเหลี่ยมนะที่ง่ายที่สุด
เดินดีๆเลย ตามเย่เฮ้ยได้ดาว
อุ้ยวงกลม
เฮ้ยทำไมเสียงชักปืน
โอ้ยเสร็จแล้ว
เมาส์พวกมันใหญ่กันอะเมาส์กูมันเล็กอะ กูจับไม่ถนัด กูใช้งานฝีมือไม่ได้เมาส์
แมนมึงแค่รูปดาว
ต่อไปเกมอะไร
ฆ่ากัน เฮ้ยทำไมโดดไม่ขึ้นวะ โดดไม่ขึ้น
วิ่งก่อนสินายไม่ต้องวิ่งก่อน
เออได้ละ ให้เวลาหน่อยให้เวลาหน่อย เอ๊ะทำไมกันนะ เอ๊ะทำไมโดดไม่ขึ้นนะ
มันก็โดดเหมือนกับชั้นที่แล้วอะ tekxnine
แล้วทำไมชั้นที่แล้วโดดได้ชั้นนี้โดดไม่ได้นะมึงดูที่มันตีกันข้างล่างเดี๋ยวแมน
พวกอนารยชนเนี่ย
มนุษย์โลกง่ายดายแมน ทำทุกอย่างเพื่อมีชีวิตรอด และรอดเฉย
เหลือกี่คนเนี่ย
ไม่รู้
20จาก50คนกูจะเล่น tug of war tekxnine กูไม่อยากเล่นซ่อนแอบ
<laughs> โอเค
tekxnine มันแยกเราอ่ะมันแยกเราพี่น้องอ่ะ
จบแล้วแมน
ไม่กูก็มึงจะได้ไปปฏิวัติเว้ย
<laughs> อยากยิงอ่ะแล้วกูอยู่โอ้กูอยู่อันดับที่2 login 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 เนี่ยเปิดมาทีมกูแม่งก็ error แล้วเนี่ย
เฮ้ยทีมกูก็ error โอ้ย error เพียบเลย
เฮ้ยหมาเว้ยหมาเว้ย หมาเว้ยหมาเว้ยหมาเว้ย เอาเชี่ยเอ้ยพลาดนิดเดียวเอง หมาเว้ย
โอ้ย error
เอ้าเฮ้ยอย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาด เดี๋ยวก็อย่าพลาดห้าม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 
แย่แล้วถึงไหนแย่แล้วแย่แล้ว
ห้าม เฮ้ย เฮ้ย
tekxnine tekxnine
เอ้ยแมน ใช้ Robux ของมึงซะ
ไม่มี
เฮ้ย โอ้ยไม่จริงแมนอีบ้าเอ้ย ทำไมเราไม่เคยได้อยู่ด้วยกันเลย
tekxnine มึงต้องเจอเพื่อนกูอ่ะไอ้ด้านหลังกูอ่ะมันกดผิด7 ครั้งติดอ่ะ มันแดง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 
โอ้ยไม่ไหวแล้วแมนกูเสียใจการจากไปกูแดกคิมบับเลย
เอ้ย
งำ โอ้ โอ้ย กูจะรอดไหมเนี่ยแมน ถ้ากูไม่รอดนะสกิวิชู โอ้ เฮ้ยล้ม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 
อุ้ยขาปี
เราเล่นมา3 รอบแล้วเรายังไม่ชนะเลยตายแล้วกูไปตายโง่
ขาปี เราต้องชนะเกมแรกนะเว้ย
ใช่เราต้องชนะเกมแรกเราชนะเกม2เกม3เกม4เกม5เอาแล้วมึง เอาแม่งเตะกูอีกเอา แม่งเตะกูล้มเลยอ่ะ เฮ้ยแม่งมีคนช่วยเหลือกู โอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ย
ใครมันผลักกูเมื่อกี้วะ
เฮ้ย
มึงรักษาตัวเองได้ไหมเนี่ย
มีคนช่วยกู ได้ถึงนั้นไม่มีใครดึงมึงอะ
ตอนแรกมันก็มีนะ
เฮ้ยมันพยายามจะผลักอ่ะมันมีคนพยายามจะผลัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างเร็วอย่างเร็ว เฮ้ยหมุนเว้ยหมุนเว้ยโอ้ยพี่น้องกูมาช่วยเหลือกูว่ะ นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
กดสตีนี่นี่
ข้างหน้าบอก that circle
เนี่ยนายก็แค้นเหมือนฉันใช่ไหมล่ะ มันอยู่ไหนแล้ววะ แก้แค้นมาก่อน
น่ะสีฟ้า
กูยังถือไว้เต็มมือเลยทรายในมือกูเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยโดนโดน
นี่ไง อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันโดดหลบกูอ่ะมึงรอกูก่อนมึงรอกู
ไหน50 คนเหลือ34แล้วเนี่ย
อุ้ย หายไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอากูเข้าไปนี่ไง เอามายืนในลูกกูด้วยเอาใหญ่ละ
ขอร้องล่ะอย่าเป็นสามเหลี่ยมมหาการเลยนะ
แล้วถ้าได้อะ
ถ้าได้ก็มึงอาจจะไม่เห็นกูเป็นเลเบลกับมึงนะ
<laughs> มาดูกันว่ากูได้อะไร โอ้โห
อะไร
ลมโอ้แล้วลมแม่งอย่างแคบอ่ะ เฮ้ยอย่าตีว่ะ
ตีกันนะ
สามเหลี่ยมแมนไอ้กูลมแมน
มีคนทำวงกลมแตกวะ เฮ้ยเด็กตายมึงดูไอ้ตัวนี้ดิ
กูดูยังไงแมน
คือที่บอกมามันได้ไอ้สามเหลี่ยมมหาการแล้วมันแตกเป็นเศษเลยอะ
เฮ้ยเหี้ยดีนะแม่งระเบิดจอกูสั่นดีนะกูไม่ได้กดคลิกเมื่อกี้
ที่ระเบิด
โชคดีหาย ฮ่า
ต่อแถวต่อแถวเป็นคนไทยต่อแถว เออเฮียแซงเฮียแซงผมอ่ะไม่ได้อะผมฟ้องนะผมฟ้องอะ
หิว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 
เออรู้แล้วว่าหิวเหมือนกันไอ้เฮียอย่ายืนบนหัวอย่ายืนอ๋อ
หิว หิวหิว โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้คุณรวมไปกับตอแล้ว
อย่าผลักกันเอา โอ้ยเอ้ยหิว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 แมนหิวโอ้ยไม่ได้กินสักทีเนี่ยผมก็หิวอ่ะโอ้ยกูได้แล้ว
เออ อะไรครับ กาดแม่งมือระวิงเลยแม่งหยิบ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 
เอา
เออ
ลื่นกล้วย อย่าเหวี่ยงมั่วอย่าเหวี่ยงมั่วครับ เหวี่ยงคนที่เราไม่ชอบก็พอ ไหนวะ จำได้ว้า เฮ้ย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 
เออ
เป็นเชี่ยอะไรเรา เฮ้ยหลบหลบได้กด Q dash ไม่ได้เฮียกูติดเกม มากเกินไปป่าเถื่อนกันชิบหาย
มาแบบนี้ทั้งวันยังได้อะกูมีแบนเนตอะ
ฤาษีสอนไว้อย่าไว้ใจมนุษย์แมน
เรียกเอาออก มันแสนสุดลึกล้ำเหนือกำหนดเนี่ย
เหมือนเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เร็วรถ ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเฮ้ย
เฮ้ยแมนใครตีมึง เฮ้ยใครตีกู
โอเคว่ะ
หลบได้หมดอะหลบได้หมดอะ
มีเนตกูฮิวอ่ะกูชุบตัวเองได้เรื่อยๆอ่ะมาดิ
กูโดดหลบได้เรื่อยๆกูโดดหลบได้เรื่อยๆเอามาแจกจ่ายแจกจ่ายอ่ะ
เลือดกูรีเต็ม
เอ้าแมน มีแล้วดิเพื่อน
โอ้ยใครยิงใครยิง
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง เอาอะไรดีวะ
ไปออฟวอลเลยโอ้โหแต่ทำไมแต่ละคนมันถึงอยากเล่นเกม
เพราะว่ามันได้ค่าไงเนี่ยมันต้องแบบ lock in นะเหมือนเล่นแบบ Dead by อ่ะ
ไม่เคยเล่นเดบายเคยเล่นแต่ไอเดน
เออก็เหมือนเล่นไอเดนอ่ะแค่ครั้งนี้มึงต้องกดไปเรื่อยๆ
ไอเดน ไอ skill check ไอเดนมันไม่เร็วขนาด
เอาก็ทำตัวให้ชินคอยแล้วกันแมน โอ้โหเปิดมาพวกมึงก็ว่าวแดกเลย เฮ้ย
เฮ้ยพวกมึงสีอะไรเนี่ยเทนายสีน้ำเงินเหรอทำไมมึงจะตายแล้วอ่ะ
เฮ้ย รออะไรอะแมน
เฮ้ยเทนายมึงโค
ทีมกูมันพลาดรัวๆเลยอะเอ้ยทีมกูพลาดรัวๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห2% 3 8 1% 0 8 5 0 7